มามาพี่น้องพ้อกันอีกแล้ว <laughs> กินข้าว
ยายมนกับยายแดง
กินข้าวกินข้าวปลาเผาปลาเผาจ้ะขาดบ่ได้ตำมะคุงส้มตำค่ะ อืม แล้วก็มีผัก ผักแหนมพี่น้อง มีผักแหนมมากินข้าวน้ำกัน
กับหยังข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวเออข้าวเหนียวดำค่ะ เออมากินข้าวน้ำกันจ้ะเอาจักบาทไม่ไงแดง
เอาห้าบาทโอ้ยเอาสิบบาท
โอ้ยห่อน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 ขายว่าขั้นได้ได้
จกว่าได้ดอก เอาส่วนจกตักมานะแล้วค่อยตักเอาอะน่ะมันฮ้อนอุ่นใหม่ๆพี่น้อง
โอ้ยโอ้ย ห่อนมันห่อนพี่น้อง
เขากำ
เขากำ
พูดน่ะ
กับปลาเผาตำมะคุงพี่น้องเอ้ย
โอ้ยเขาฮ้อนอยู่
แซ่บแซ่บแซ่บอยากกินตำมะคุง
จำก่อน
อืมแซ่บปะยัง
อืมเลยต่ำก็แซ่บเหรอ
อืมยายแดงอ่ะตำอ่ะ
อืมผักบอกยังก่อบอกออมแอบบอกงูเงี้ยว
งาพี่น้องมามากินตำมะฮุ่งน้ำกัน
อืมบอกแซ่บพี่น้องปะโถตำหงแซ่บแท้อืม
อืม ตำมะฮุ่งปลาเผาปลากับเนื้อแซ่บแซ่บอ๋อแซ่บแซ่บน้ำกัน
คุณนะพี่น้องปลาเผา
อืมหิวข้าวหิวข้าวพี่น้อง
ปลา ปลานั่นไหมปลาเนี่ยก่อนปลากระพงอืมปลากระพงเผา
ปลากระพง อืม
อืมอืมเนื้อหวานสุดๆเลยพี่น้องเราไม่ย่างไข่
ปลาเผาจากปลาเผา <coughs> แซ่บบอกครับ
อืม
นะตำมะคุงวันนี้ไม่มีปลาร้าตอนนะคะ
บ่ใส่ตอนเหมือนนี่พี่น้องกลัวมีปลาแดกบองปลาแดกบองกับแบงเองก่อนทั้งหอมทั้งนงทั้งนัวอืมอืมกินไม่พักตึงไหมมนเดี๋ยวมาซื้อมึงไง
เดี๋ยวฝ้าวจากไหนถึงกิน
อืมเข้ากันต้มต้มใส่ปลาก็สิแสบเนี่ยใบพักติ้วไหมหอมแกงใส่เห็ด
มามาพี่น้องมากินน้ำกันมักแซ่บครับอร่อยแซ่บนัวเลย กับยายมนยายแดงตำมะคุงกินน้ำอะไรก็แซ่บอืมโอเคแล้วจ้าพี่น้องจ้า
พักติ้ว บ๊ายบาย
พอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบายจ้า